สวัสดีครับ วันนี้ผมได้นำพระเทวรูปนะครับ นำให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมนะครับ เทวรูปของแท้นะครับ ไม่ใช่ของเก๊นะครับ เป็นความรู้นะครับที่ผม ก็ไม่ได้ศึกษาจากที่ไหนนะครับ ก็ได้จากศึกษาจากองค์จริง ๆนะครับ องค์จริง ๆ เลยนะครับ นี่ องค์นี้เทวรูปพระแม่อุมาเทวีนะครับ นี่ ครับเนื้อสัมฤทธิ์นะครับผม เนื้อสัมฤทธิ์นะครับ ส่วนอายุหรือว่าที่ไปที่มานะครับ เปิดศึกษาที่ Google ได้เลยนะครับนี่อันนี้เนื้อสัมฤทธิ์นะครับ เนื้อสัมฤทธิ์นะครับ พระนะครับ พระยุคโบราณนะครับ ผมส่วนมากจะ ภายในองค์พระนี้นะครับ จะไม่ใช่เป็นการหล่อตันนะครับ ผมจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ผม ค่อนข้างเบานะครับ องค์นี้นะครับ ความสูงอยู่ประมาณ6นิ้วนะครับ ผม6นิ้วนะครับ อันนี้เรามาดูสนิมสำริดกันนะครับ นี่ นะครับ อาจจะไม่เห็น อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ มันก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น สนิมนะครับ ของเขาก็จะเป็นลักษณะเป็นสนิมเขียวนะครับ แล้วก็มีสา เม็ดสาสีออกแดงๆนะครับ ผม ผมให้ดูนะครับ เม็ดสานะครับแป๊บนึง นะครับ นี่นะครับสำริดเดี๋ยว ผมจะมาแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวิธีการดูนะครับสำริดนะครับ ผมจะหาเศษสำริดเก่าๆหลากหลายนะครับ นำมาให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ได้ชมนะครับ เพราะว่าบางคนหลงทางนะครับ ผม แล้วช่วงนี้นะครับ พระที่บอกว่าขุดขึ้นมาใหม่นะครับ ส่วนมากก็จะ เป็นพิมพ์คนละพิมพ์กันนะครับ ผมเป็นคนละพิมพ์แล้วก็เนื้อหานะครับ คนละเรื่องเลยนะครับ ผม ครับอันนี้เป็นพระที่เขา ขุดขึ้นมาได้นะครับ ผมแต่ก็นานแล้วนะครับนี่เนื้อสำริดนะครับนี่ ผมก็ถ่ายแบบบ้านๆนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายแบบ ที่ เป็นสตูดิโอนะครับ ที่จะชัดเจนนะครับพอดีผมก็ทำไม่ค่อยเป็นนะเอาจริงๆนะครับนี่ เทวรูปเนื้อสำริดนะครับ องค์นี้ขนาดความสูงอยู่ประมาณ6นิ้วนะครับ ผม สวยมากนะครับ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นพระที่ เป็นเทวรูปที่ดูง่ายนะครับ ผม เป็นเทวรูปที่ดูง่ายจริงๆนะครับ สวยสดงดงามนะครับ เส้นสายนะครับจะลึกนะครับผมลึกชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ คือบางคนนะครับเขาบอกว่า เนื้อสำริดเก่าดูยังไงนะครับผมแล้วเนื้อสำริดใหม่แบบไหนนะครับ อันดับแรกนะครับก็ต้องหาเศษสำริดนะครับของเก่านะครับของโบราณแล้วมาเอามาต้องซื้อมาดูเลยครับผมซื้อมาศึกษานะครับซื้อของแท้ๆเลยของแท้ๆนะครับ แล้วต้องเป็นของแท้ถึงยุคนะครับ นำมาศึกษาก่อนนะครับที่เรา ถึงจะดูเป็นนะครับผมเห็นไหมครับ ถึงเราจะดูเป็นนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้า ยังไงผมก็จะนำพวกเศษสำริดนะครับนำมาให้เพื่อนๆสมาชิกได้ชมต่อไปนะครับ อย่างไรก็ผมก็ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ